สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูคอมโบใหม่นะครับผมก็คือตั้งแต่ตัวละครแจ็คเข้ามานะครับ มันก็เป็นคอมคอมโบนี้เกิดขึ้นนะครับผมคอมโบซึ่งผมบอกได้เลยว่าเป็นคอมโบที่แบบเก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่าเรื่องของไอเทมก็ต้องเยอะนิดนึงนะครับสำคัญไอเทมที่สำคัญมากๆก็คือกักเก็บสามชิ้น แล้วก็ต้านสะท้อนหนึ่งชิ้นนะครับผมก็คือดาบของไอ ดาบของแชงคูดถ้าจำไม่ผิดนี่นะไอเทมชิ้นนี้นะครับจะจำเป็นมากๆเลยเพราะว่ามันจะช่วยทำให้หนวดดำนั้นไม่ตายนะครับแล้วก็กักเก็บสามชิ้นเอาไปใส่ให้หนวดดำนะครับส่วนคอมโบจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปตีพลังที่เป็นประมาณหนึ่งล้าน up เลยนะครับผมไอพวกที่พลังหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือเป็นพวกระดับ top top ของแต่ละเซิร์ฟนะครับผมที่พลังเขาจะอยู่ประมาณเนี่ยหนึ่งล้านขึ้นไปคนนี้ก็หนึ่งล้านแปดหมื่นนะครับหินแต่ละคนผมคาดว่าน่าจะมีหินเหลืองหรือหินอะไรกันนี้ค่อนข้างที่จะเกือบเต็มกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา test ทีมที่แบบคอมโบสุดโหดเลยเดี๋ยวขอถอนออกให้หมดนะครับผมก็คือหนวดดำ หนวดดำกับแจ็คนะครับสองตัวนี้จะเป็นคู่หูคอมโบที่แบบผมบอกเลยว่าโหดมากนะครับส่วนตัวละครที่เหลือเราก็ใส่เป็นตัวรีมานาให้มันนะครับผมซึ่งจะมีทาฟาก้ารออิจินะครับผมหรืออีกตัวหนึ่งใส่เป็นชอปเปอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าชอปเปอร์ก็มีคุณสมบัติในการรีมานาเหมือนกันนะครับผมแต่ผมว่าสองตัว สองตัวมันก็เพียงพอแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับเราสามารถเล่นเป็น freestyle hero ได้นะครับก็คือแล้วแต่เราจะชอบเลยอาจจะเป็นเซนโงคุมาช่วยหลบหลีกตอนต้นเกมก็คือ skill เซนโงคุมันจะมีหลบหลีกเนาะหรือจะเป็นโซโลโจโลมาช่วย damage เสริมไปอีกนะครับผมจะเป็นลูฟี่ก็ได้เพราะว่าลูฟี่อ่ะปล่อย skill มันจะเป็นผลักฝั่งตรงข้ามเนาะหรือจะเป็นคุซันร่างใหม่นี้นะครับคุซันร่างใหม่ก็มีแช่แข็งนะครับมีดูด มานาของฝั่งตรงข้ามอีกนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นตัวที่ห้านี่คือผมบอกได้เลยว่าเป็นอิสระได้นะครับจะเล่นเป็นคาตาคุริก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นเป็นไอ้คุซันร่างใหม่ละกันเพราะว่าสาเหตุที่ผมจะเล่นตัวนี้มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมีแช่แข็งแล้วก็ skill หนึ่งมันอะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถที่จะรีมานาและก็รีเลือดได้นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่ามาดูเซตนี้ผมจะสามารถที่จะสู้กับพวกหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับเราไปดูกันเลยเดี๋ยวผมให้ดูเป็นคูณสองละกันไม่ช้าไม่เร็วเนาะ นี่จะมีข้อเสียนิดนึงถ้าไม่มีเซนโงคุก็คือมาถึงปุ๊บจะโดนฝั่งตรงข้ามนั้นจับได้นะครับต้องรอเรือเทาสั้นของเราทำงานหลังจากนั้นสังเกตที่หนวดดำผมนะครับจะปล่อย skill รัวมากภายทำให้เพื่อนในทีมนั้นปล่อย skill แบบรัวแล้วก็ แบบเอาง่ายๆว่าคล้ายกับเหมือนจะรัวๆแทบทุกตัวนะครับอันนี้ถ้าถามว่าเจอคาตาคุริหลบอย่างนี้มีโอกาสที่ทีมเราจะตายไหม โอกาสที่จะตายมีน้อยมากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเรามีแจ็คคอยรี mana ให้ ก็คือแต่ก่อนอะที่เล่นพวกทาฟาก้ารอเอยอิจิเอยพวกตัวละครเหล่านี้เล่นไม่ได้ เพราะว่า mana มันจะโดนของฝั่งของคาตาคุริดูดไปหมดนะครับ แต่ว่าเรามีแจ็คที่คอยช่วยรี mana นะครับผม แล้วก็เป็นเซตของรี mana อยู่แล้วทำให้ตัวละครฝั่งเราอะไม่ขาด mana นะครับ ต่อให้คาตาคุริใส่ของเยอะขนาดไหนนะครับ เซตนี้ผมบอกกันเลยว่าจะแพ้แค่คาตาคุริใส่ใบนะครับ แต่ว่าก็โอกาสที่คาตาคุริจะรอดก็น้อยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ใบมันก็ไม่ได้ใบแบบรัวยาวนานอะไรขนาดนั้นเนาะ ผมบอกได้เลยว่าเซตนี้ top form มากนะครับ ตัวที่ห้าเราอาจจะใส่เป็นคาตาคุริเป็นใบก็ได้นะครับผม เพราะว่ายังไงอยู่แล้วตัวที่ห้านี้ก็เป็นอิสระนะครับ จริงๆก็สี่ตัวหลักๆเท่านั้น คู่ซันก็ยังคงเป็นตัวเติมอยู่นะครับผม ก็เอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายละกัน เพราะว่าคู่ซันถ้าไม่อัดเต็มนี้ค่อนข้างที่จะไม่โหดนะครับ ถ้าถามว่าสี่ตัวมันโหดจริงไหมอ่าเดี๋ยวผมจัดให้ดู ตีกับโหหนึ่งล้านเก้าหมื่นเกือบหนึ่งล้านหนึ่งแสนอ่ะเนี่ย เดี๋ยวมาดูเจอเซตที่เป็นคาตาคุรินะครับ นี่คาตาคุริใบสองชิ้นตีเร็วหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอเซตทีมเต็มๆแบบนี้ อ่ะมาดูกัน ผมจะเอาไอคู่ซันออกไปเลย จะลองใส่เป็นตัวกะกะอ่ะผมลองใส่เป็นชอปเปอร์ละกัน เป็นตัวของสายฟรีหมดยกเว้นของแจ็คนะครับ มาดูว่าแจ็คจะสามารถที่จะรี mana ให้กับทีมเพื่อที่จะสู้คาตาคุริสายใบได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวดูหนวดดำผมได้เลยนะครับ ตอนนี้หนวดดำมันโดนจับโดนอะไรอยู่ หลังจากที่หนวดดำโดนหมด skill รัวมากนะครับ หนวดดำ damage หลักของเราจะอยู่ที่แจ็คนะครับ แจ็คจะ damage แรงมากเลย ทั้งเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดทั้งดูด mana ด้วยนะครับ อันนี้โหอันนี้ผมชอปเปอร์ผมไม่ได้ใส่อันนี้ด้วยดิ ชอปเปอร์ไม่ได้ใส่หินนะครับ ตายไปก่อนแล้วชอปเปอร์ ตัวอิสระจริงๆ ชอปเปอร์นี่เป็นตัวอิสระไปเลยนะครับผมเอาจริงๆว่าเราผมไม่ต้องใส่มาก็ได้นะ แต่มันตายไปแล้วอ่ะ คือไม่ได้ใส่หินนี้ก็ตายนะครับ ระบบพลังหนึ่งล้าน up นี้ไม่ได้ใส่หินคือกากมากเลย ต่อให้เป็นยี่สิบฮาคิยี่สิบดาว ไม่ได้ใส่หินมาก็กากอยู่ดีนะครับ เนี่ยเป็นไงทีมสายนี้ผมสู้ไหวนะครับผม ขนาดใส่เป็นชอปเปอร์นะ จริงๆอ่ะเซตนี้มันล็อกเป็นสี่ตัวอ่ะเดี๋ยวมาเจอคนนี้ที่เขาชอบตีอยู่ที่หนึ่งอ่ะดูของอย่างโหดนะครับแต่ผมตีคนนี้ให้ดูเลยเนี่ย มีใบมีลด speed ลด mana สายหลักๆเลยเนาะก็โอ้โหหนึ่งล้านเก้าหมื่นเลยเหรอโหดเกินอ่ะเดี๋ยวผมใส่สี่ตัวให้ดูก่อนเลยว่าสี่ตัวพลังเราอยู่แปดแสนจะไปสู้กับหนึ่งล้านหนึ่งแสนไหวหรือเปล่านะครับเซตหนวดดำบวกไอ้แจ็คเราเนี่ยหนวดดำแจ็คอันนี้เถื่อนมากนะครับ คนส่วนมากจะไม่เล่นแจ็คกัน เพราะว่ายังสามารถหาคู่หู combo ให้มันไม่ได้นะครับผมคู่หู combo นี้ผมบอกได้เลยว่าขี้โกงสุดๆ แล้วก็ตอบโจทย์มากนะครับผม อันนี้ผมแนะนำเลย นี่ใครที่จะเติมเอาแจ็คนะครับเล่นเซตกับหนวดดำนี้โกงมากนะครับดูฝั่งนู้นหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะผมใส่แค่สี่ตัวนะครับผมโหแต่รอผมจะตายแล้ว ไม่มีตัวมา support อีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย สู้เขาโลกสู้เขาอย่ายอมตายนะ ฝั่งนู้นไม่ได้ปล่อย mana นะครับสังเกตได้เลยว่าโซโลโจโลไม่ได้ปล่อย mana ใส่เราเลยนะ นี่เป็นไงอันนี้สี่ตัวนะครับคิดสภาพว่าสี่ตัวไปเจอกับพลังหนึ่งล้านหนึ่งแสนดูว่ามันโกงแค่ไหนนะครับผมผมบอกได้เลยว่าเซตนี้เกรียนจริงๆเอาไปตีคนได้นะครับไม่ว่าจะเจอเซตที่แบบ ยอดฮิตติดกระแสพวกคาตาคุริเอยคุซันเอยหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยก็คือเซตที่ฮิตที่สุดตอนนี้มันจะเป็นเซตนี้เนาะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเลยนะครับผมเรือเขาก็เต็มเหมือนกันนะเรือเทาสั้นเรือจินเบเรือเรือของเรือฟลามิงโกเต็มหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าเขาใส่ของไหมเนี่ยมีใบมีรถโหนี่หินเหลืองหินเหลืองเต็มทุกเม็ดนะครับผมยกเว้นทัฟฟาก้าตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดูเลยสี่ตัวอาใส่เป็นห้าตัวดีกว่าเมื่อกี้ก็สี่ตัวไปแล้วก็อันนี้ขอใส่คู่ซันไปด้วยห้าตัวนะครับเจอกับเซตที่แบบฮิตมากๆแบบของ full นะครับผมผมย้ำนิดนึงว่าใครที่จะเล่นเซตที่ผมจะเล่นนี้ต้องมี item ดาบต้านสะท้อนให้เพื่อนนะครับถ้าไม่มีหนวดดำตายง่ายมากนะครับหนวดดำจะเป็นตัวฟรีเลยก็คือเรือโดฟามิงโกเราไม่มีผลทั้งคู่อยู่แล้วเนาะเรือเท่ากันนะครับผมวัดกันที่ตัวละครอย่างเดียวเลยเนี่ย โหดมากนะครับเซตนี้อันนี้ผม เปิดเผยให้กับผู้เล่นคนไทยเลยนะครับผมถ้ามีต่างชาติดูเขาน่าจะไม่เข้าใจเราสักเท่าไหร่หรอก นี่เป็นไงครับผมใครอยากจะลองเอาไปใช้ก็เอาไปลองทดสอบได้นะครับผมให้เซตนี้เป็นอันดับหนึ่งของเกมเลยตั้งแต่เล่นมานะครับเพิ่งจะเจอเซตที่แบบแทบจะไม่แพ้เซตไหนเลยผมยกให้เซตนี้ไปเลยนะครับผม อ่ะ นี่เซตที่เขาฮิตฮิตกันเนาะหนึ่งล้านหนึ่งแสนพลังนะครับผมเนี่ยเป็นหินเหลืองครบทุกเม็ดไหมเนี่ยโหหินเหลืองครบหมด ดูนะครับโซโลโจโร่กักเก็บด้วยใส่เป็นอย่างนี้เจอเซตนี้เราเข้าไปนะครับดิ้นไม่ออกแน่นอน โซโลโจโร่ก็ไม่ได้ปล่อย skill แน่นอนนะครับแต่ว่าต้องรอ buff ของไอ้นี้หมดก่อนนะ buff หลบเบรกเซนโงคุหมดเมื่อไหร่หนวดดำเราจะดูด mana รัวๆนะครับ อืมรอเราโดนเล่นงานนี่ โดนดูดรัวๆนะครับผมเขาไม่มี mana ใช้อ่ะก็คือหนวดดำอ่ะตอนมันปล่อย skill มันดูด mana ด้วยเนาะ นี่จะแพ้ใบนิดนึงแต่ก็อย่างว่านะครับเขาจะใบก็ปล่อยให้ใบไปเพราะว่าใบมันไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นทีมเรามันมีความสามารถเรื่องของรี mana อยู่นะครับนี่เป็นไง ใส่คืนแป๊บเดียวไม่ต้องกลัวว่าทีมจะตายนะครับผมรีเลือดก็โหดรี mana ก็โหด ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเซตนี้เอาไปปั้นเอาไปเล่นเอาไปตีสงครามได้เอาไปตีอะไรได้หลายอย่างนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปของเซตนี้อ่ะผมยกให้เป็นเซตที่โหดที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าต้องมีเติมมอแจ็คนะครับแต่ก็ทุกวันนี้เนาะเติม ห้าพัน เพชรเองแจ็คก็เล่นสามดาวเบื้องต้นก็ได้นะครับผมเจอคาตาคุริก็ไม่กลัวนะครับผมยังไงก็ฝาก เซตเซตนี้ไว้ ให้ทุกคนได้ไปลองเล่นกันนะครับผมถ้าไม่มีตัวของแจ็คก็ผมแนะนำยังคงเล่นเป็นเซตคาตาคุริเหมือนเดิมนะครับผมหนวดดำจะยังไม่ค่อยจำเป็นนะก็คือมันจะดึงประสิทธิภาพของตัวละครออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะใครที่เป็นเป็นสายฟรีอ่ะผมแนะนำให้เล่นเป็นเซตคาตาคุริเหมือนเดิมเซตคาตาคุรินี้ก็ยังคงจะเป็นเซตนี้นะครับ กรณีสายฟรีเนาะกรณีสายฟรีอ่ะผมยังคงแนะนำเป็นเซตนี้อยู่นะครับสำหรับ สายฟรีของเราหลายๆคนนะครับเซตนี้ยังถือว่าเก่งมากๆเหมือนเดิมแหละนี่ถ้าสายฟรีเป็นเซตนี้ยังไม่แนะนำพวกหนวดดำกับลูฟี่นะครับเพราะว่ามันดึงความสามารถของตัวละครออกมาได้ไม่หมดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายเติมที่มีแจ็คเมื่อไหร่ก็เล่นเซตที่ผมเล่นเมื่อกี้ให้ดูจะโหดแล้วก็ขี้โกงมากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับเทคนิคหรือจัดทีมอะไรต่างๆนี้จะพยายามหามาให้ทุกคนได้รู้กันนะครับผมก็คลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ